สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ อยู่กับเด็ดchอีกเช่นเคยครับ เช้าๆวันนี้ก็พาท่านผู้ชมมา ชมแปลงเพาะกล้าของเรานะครับ ต้นเดือนสิงหานี้เรายัง ลงกล้าเพาะกล้าอยู่นะครับท่านผู้ชมครับกล้าข้าวนำไปปลูกให้ลูกค้าครับ เราใช้รถดำนา ในการปักดำนะครับ นี่ครับ ต้นกล้าข้าวของเราครับเพาะเป็นถาดเป็นถาดแบบนี้นะครับ เรายังเพาะกันอยู่นะครับ ลงแปลงไปเรื่อยๆนะครับ ที่ลงแปลงแบบนี้ แปลงนี้ก็อายุได้3 วันนะครับ หลังจากที่เราเพาะเสร็จเราก็เอามาบ่มไว้นะครับ บ่มไว้ที่คันนาแปลงเพาะกล้า อีก2 คืนถึงเอาลงแปลงนะครับ ลงแปลงเสร็จก็ได้หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ เราคลุมไว้ครับกันนกมากินนะครับ นกกระจอกมารบกวนมากครับ แปลงนี้ก็ลงแปลงได้2 คืนแล้วนะครับ ตอนเย็นวันนี้เราก็จะเอาแสลนดำออกแล้วนะครับ มาดูครับวันนี้ก็จะลงแปลงอีกนะครับ ก็บ่มได้2 คืนแล้วนะครับ หน้าตาความงอกก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ งอกออกมาแบบสวยๆเลยนะครับ นี่ครับดูครับท่านผู้ชม เราก็จะนำมาลงแปลงตรงนี้นะครับ วิธีลงแปลงก็ ทำแปลงให้เรียบๆนะครับ เสมอกันเท่าไรยิ่งดีนะครับ นี่ครับมาดูแปลงนี้ครับ หลังจากที่ลงแปลงไปได้3 วันนะครับ เอาสแลมดำออก แล้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็นข้าวหอมมะลิ105ตรงนี้ก็เป็นข้าวกข6แบบต้นสูงครับ ได้สวยๆแบบนี้เลยนะครับ เราจะนำไปปักดำเมื่อเขาอายุได้15 วันนะครับท่านผู้ชมครับ อายุได้15 วันก็ปักดำเลยนะครับ นี่ครับดูเป็นแถวเป็นแนวแบบนี้เลยนะครับ เราวางก็วางเป็นถาดๆแบบนี้แหละครับ เป็นถาดถาดถาดแบบนี้ไปนะครับ หลังจากที่เราเอาแสลมดำออกแล้วนะครับ เราก็ ให้น้ำเลี้ยงแบบนี้อยู่ตลอดเลยนะครับนี่ครับ ระดับน้ำก็ ให้อยู่ระดับนี้นะครับ ถ้าแปลง เพาะกล้าเรียบ ดีเสมอกันนะครับ เขาก็จะได้กินน้ำ ทุกถาดเลยนะครับ วันนี้ก็จะลง อีก เจ้าหนึ่งนะครับเป็นของลูกค้านะครับ ลงแปลงตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้ก็ลงได้2 คืนแล้วนะครับ ตอนเย็นๆเราก็จะเอาแสลงดำออกแล้วนะครับ เพราะว่านกกระจอกมารบกวนเยอะครับดูครับดูเขาจิกครับ จิกกิน รบกวนมากครับนกกระจอกเยอะนะครับ ถ้าเราลงแปลงเสร็จเราก็จะคุมไว้แบบนี้นะครับ หลังจากได้2 คืน3 คืนเราก็ เอาแสลงดำออกนะครับ นี่ครับหลังจากที่เราเพาะกล้าเสร็จเราก็ หลังจากที่เราเพาะเมล็ดเสร็จนะครับ เราก็นำมาบ่มไว้แบบนี้นะครับ บ่มไว้ บนบกอีก2 คืนนะครับ เมื่อเขางอกได้แบบนี้แล้วนะครับเราก็จะนำลงแปลงเพาะนะครับ แปลงเพาะกล้าเพื่อให้เขาได้กินน้ำนะครับ อายุ15 วันนะครับเราถึงนำไปปลูกนะครับนับจากวันเพาะเมล็ดนะครับ ตอนนี้เขาก็อายุได้2 วัน 3 วันวันนี้แล้วนะครับนี่ครับ ถ้ามาลงแปลงแบบนี้ก็นับไปอีก13 วันนะครับ นับจากวันเพาะนะครับเพาะเมล็ดนะครับเราโรยเมล็ดเราก็นับวันหนึ่งเลยนะครับวันที่1เลยนะครับ วันที่15เราก็ไปปักดำเลยนะครับ ตรงนี้ก็อายุได้5 วันนะครับนับจากวันที่โรยเมล็ดเพาะเมล็ดนะครับแปลงนี้นะครับ ก็แบบสวยๆเลยนะครับ ถ้าเราเพาะ กล้าดีนะครับเราก็จะปักดำได้ง่ายนะครับ เพราะว่าเรา ใช้รถดำนาปักดำนะครับ ถ้าเราเพาะเมล็ดไม่ดีกล้าพันธุ์ เจริญเติบโตไม่ดีก็ปักดำยากนะครับ ความถี่ความห่างของต้นกล้าพันธุ์ก็มีส่วนนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ เรายัง เพาะเรื่อยๆนะครับ สิงหาคมเราก็ยังปักดำปลูกให้ลูกค้าอยู่นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้าวดอนะครับ สันปะตองดอแล้วก็ข้าวดอเหลืองนะครับจะปลูกช่วง กลางเดือนสิงหานะครับ จนถึงปลายเดือนสิงหานะครับ แต่ตรงนี้แปลงนี้เป็นหอมมะลิ105นะครับก็ยังปลูกต้นสิงหาได้นะครับกข6ก็ปลูกต้นสิงหาได้นะครับ มะลิ105ปลูกได้นะครับ หลังจากที่ กลางเดือนสิงหาจนถึงปลายเดือนสิงหาต้นกันยานี่นะครับ เราแนะนำให้ลูกค้าปลูกข้าวดอนะครับอย่างเช่นสันปะตองดอแล้วก็ ข้าวดอเหลืองนะครับเรามีเมล็ดพันธุ์ให้นะครับ พอให้ลูกค้าก็นำไปปลูกได้เลยนะครับ เพราะว่านาบางที่ก็ หว่านแล้วเน่าหว่านแล้วไม่ออกนะครับ เราก็ไปแก้ให้นะครับโดยใช้ข้าวดอนี่แหละครับ นำไป เพาะให้แล้วก็ไปปลูกให้นะครับ เพราะว่าปลูกในช่วงกลางเดือนสิงหาขึ้นไปนะครับ เขาก็จะ อายุการเก็บเกี่ยวก็พร้อมกข6แบบต้นสูงนะครับ พร้อมกันเลยนะครับ ก็แก้ปัญหาด้วยวิธีนี้นะครับใครที่มีนาน้ำ ไม่ค่อยดีนะครับน้ำมาไม่ดีนะครับ จะใช้ข้าวดอในการแก้ปัญหาก็ได้นะครับ เราก็ปลูกช่วง กลางเดือนสิงหานะครับ20 สิงหา25 30 สิงหาก็ปลูกได้นะครับเพราะว่าเขาจะออก เหลือง พร้อมกับกข6ต้นสูงเลยนะครับ นกก็ไม่รบกวนด้วยนะครับช่วงนั้นข้าวก็เหลืองทั่ว นาแล้วนะครับ ถ้าเราปลูกก่อน ข้าวดอนี้ก็จะ ออกก่อนนะครับเหลืองก่อนนกก็มารบกวนนะครับ ก็ลำบากเจ้าของนาอีกแล้วนะครับต้องไปไล่นกอีกนะครับ ข้าวดอนี้เราต้องปลูกช่วงเดือน สิงหาคม ตั้งแต่ กลางเดือนนะครับ ขึ้นไปนะครับ บางเจ้าก็ ข้าวเน่า ข้าวล้มออกไม่ดีนะครับผมก็ใช้ข้าวดอนี่แหละครับ ไปแก้ปัญหาให้ลูกค้านะครับ ก็เหลือที่นาอีกประมาณ30 กว่าไร่นะครับ ในการปลูกข้าวดอนะครับ กลางเดือนสิงหาขึ้นไปนะครับ ตรงนี้ก็เป็นข้าวดอนะครับท่านผู้ชม ตรงนี้ก็เป็นข้าว สันปะตองดอนะครับที่ลูกค้าเอาเมล็ดพันธุ์มาให้เรา เราจะ ไปปลูกไปปักดำในวันที่16 สิงหาคม ที่จะถึงนี้นะครับนี่ครับ เราจะลงแปลงวันนี้นะครับ ลงแปลงวันนี้ก็วันที่3วันที่4ครับ4 สิงหานะครับ จะปลูกวันที่16แล้วนะครับ นับรวมวันเพาะก็อายุได้15 วันนะครับ15 วัน 16 วันประมาณนี้นะครับแล้วก็ไปปลูกให้เลยนะครับ ต้องแก้ปัญหาแบบนี้แหละครับท่านผู้ชม เจ้านี้ก็ หว่านแล้วออกไม่ดีนะครับ น้ำท่วมเน่านะครับ ก็มาให้เราแก้ปัญหาให้ครับ7 ไร่นะครับนี่ครับ พื้นที่นาของลูกค้า ได้ข้าวสวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่ครับ เป็นแถวเป็นแนวสวยๆเลยนะครับ กล้าพันธุ์เราเพาะให้ลูกค้าอย่างดีครับ ไม่มีเน่าไม่มีเสียไม่มีเชื้อราไม่มีโรคนะครับ ครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ที่พาท่านผู้ชม มาชมแปลงเพาะกล้าของเรานะครับ เรารับจ้างเพาะกล้าให้ลูกค้าแล้วก็ไปปักดำให้ลูกค้านะครับ ด้วยรถดำนานะครับก็เพาะเป็นถาดๆแบบนี้แหละครับ เรามีรถดำนาอยู่ด้วยกัน3คันนะครับ แบบเดินตาม2คันแบบนั่งขับอีก1คันนะครับ ทีมงานของเราก็ แยกๆกันไปนะครับเวลางานเยอะนะครับ ครับคลิปนี้ผมก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปของเรานะครับ เจอกันคลิปใหม่ครับกับสาระดีๆเทคนิคดีๆเกี่ยวกับการเกษตรที่จะนำมาฝากท่านผู้ชมนะครับ รักทุกท่านครับขอบคุณครับ